เหมือนเกมก่อนแหละ
ไม่ต้องเบียดผมนะ ไม่ต้องเบียดนะ เบียดเตะเลยอะ
คันข้างหน้าขับช้าขับเร็วๆหน่อยอย่ารีบไปตาย
อ้าวอย่างนี้มันกวนตีนกันนี่หว่าไปลงรถเลยมา
ใช่
เอากันเลยไหม
โอ้โห
มา หมดเลย หมด Squad เลย
เลยเอาเลย
ผมถ่ายรูปอย่างเดียวครับผมไม่สู้ครับ
คุณไม่ใช่ลูกหลานคนจีน ออกไป ไปอยู่ไต้หวัน คุณโดนเนรเทศออกไปแล้ว นี่ไม่ได้ร้องไห้ อันนี้สูตรโคเคนแล้วผมว่า ฝากขุด observe ช่วยกันนะ ช่วยกัน เดี๋ยวผมรีสกายให้ คุณรอเลย เดี๋ยวแบ่งบาโวชาร์จอุ้ยมาละมาละ
โอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่เลยยิงยิงมาจากบ้าน observe ยิงมาจากบ้าน observe ผม เดี๋ยวมาหัวแดงให้
อ้อมขวาด้วย
เดี๋ยวจะไปวางป้อม เอ็ม จี เพิ่มให้
โอ้
โอ้มากันเต็มเลย
เขาไม่ได้ชิดใช่ไหมครับ
ไม่ได้ชิดไม่ได้ชิดยิงมาจากไกลๆ
อ๋ออ๋ออ๋ออุ้ยเฉียวหัว
หมอด้วยเหรอ
โอ้ อันตรายอันตราย โอ้ย ไปกับเพื่อนดีกว่าไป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  อุ้ยระเบิด ระเบิดระเบิดระเบิด เอาละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ อ้า โอ้ยอะไรเนี่ย บูทปืนใหญ่ลง โอ้ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ขอบคุณครับ
อยู่น้องของคุณเนี่ยอยู่น้องของคุณเนี่ย
อะไรละ ขอโทษครับขอโทษครับ
เดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วยผมช่วย ล็อกไว้ล็อกไว้ครับ
เดี๋ยวโคบให้ เฮ้ย
เฮ้ยหัวใคร
เพราะมองครับเหยียบข้างข้างหน้าข้างขวาข้างขวา
โอ้ น่าจะโดนหัวนะเมื่อกี้
อ่าเยอะครับ
อุ้ย
นอน
อ๋ออ๋อ
พี่
อ๋อตายหมดเลย
เคลียร์แล้วตอนนี้
Reloading อ๋อ อ๋อ คลานไปดีกว่า
ข้างใน
อยู่ในพุ่มนี่แหละปลอดภัยสุดละ เฮ้ยนั่นอ๋อโอเคเพื่อน
อ่า
ว้าวเฮียอะไร เขายิงอะไรกันอะ <laughs> ผมมองไม่เห็นเลย อู้มันตายแล้ว โอ้โอ้ วัดวัดวัดเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเจอคนเจอคน ตาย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  เอา
เหมือนเกมก่อนแหละ
<laughs>
รางวัลให้คุณ
Edgar, Diego, Lucy, Kramer, Emilio, Morgan, Cosmo, Solomon, Phil, Joe, Aaron, Jordan, Eugene, Arnold, Gertrude, Tyrone, Jones, Henry, Kevin, Daniel, Stephen, Larry, Philip, Logan, Chris, James, Jack, Oliver, Jackson, Aiden, Mason, Luke, Levi, Cameron, Wyatt, David, Carter.